โอเค สวัสดีครับ สวัสดีคลิปนี้ครับ สวัสดีพร้อมสายฝนนะครับ โอ้ ฝนตกครับวันนี้ โอ้โห ชื้นไปหมดเลยนะครับ แฉะไปหมดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสินค้าเข้ามาใหม่ครับ ตัวนี้ผานนาซานะครับ นาซาสองสี่สี่นะครับ นาซาสองสี่สี่ใบยี่สิบสี่นิ้วสี่ใบนะครับ ตัวนี้แจ่มมากครับ นะ ดูเลยครับ ตัวนี้ของใหม่นะครับ ของใหม่เลยนะครับ ออกจากศูนย์นาซาเลยนะครับ นะ ถ้าออกจากศูนย์นาซาเราไปซื้อใหม่ๆอยู่ที่ สามหมื่น ประมาณสี่หมื่นครับ สี่หมื่นนะ ประมาณสี่หมื่นถ้วนนะครับ นะ ตัวนี้ของผมใหม่ๆเลยนะครับ นะ ยังไม่เคยใช้งานเลยนะครับ มีผมเอาไปไถครั้งเดียวเอาไปตั้งคัดท้ายนะครับ นี่ คัดท้ายผมตั้งให้เรียบร้อยไถดีครับ ไถตรงเลยนะครับ เอาไปนี่ใช้งานได้เลยนะครับ ผม confirm เลย ตัวนี้ของใหม่ครับ ไม่ต้องถามเรื่องลูกโป่งลูกปืนอันนี้นะครับ ไม่ต้องถามนะครับ มันดีอยู่แล้วนะครับ นี่ดูสกีนะครับ ก็ไม่รู้จะดูทำไมเพราะก็ของใหม่ นะครับ ลูกปืนนะครับ เป็นสามสามเจ็ดเก้ากับสามเจ็ดแปดศูนย์นะครับ ตัวนี้ลูกปืนใหญ่นะครับ โอ้โห ตัวนี้ใบยี่สิบสี่ด้วยครับ ไม่ต้องไม่ต้องห่วงเรื่องความไถดีนะครับ ไถนี่ดีอยู่แล้วนะครับ ไถจะเข้าลึกเท่าไหร่ก็ได้นะครับ อ่า มันก็ดีกว่าตัวใบยี่สิบสองอยู่นะครับ มันใหญ่กว่านะครับ ไม่ใช่มันดีกว่าหรอก แล้วแต่คนชอบนะครับ นี่ครับ นี่ฝนตกซะด้วยนะครับ ตัวนี้ผานนาซานะครับ นาซาราคาอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ผมเปิดไว้ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ สามารถต่อรองได้ นะครับ นะ สามารถต่อรองได้นะครับ ตัวนี้ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท นะครับ ตัวนี้ของใหม่ไม่เคยใช้งานนะครับ ของใหม่ไม่เคยใช้งาน แถมสลักนะครับ แถมสลักไปเลยสามตัวนะครับ นะ ข้างสองกลางหนึ่งนะครับ ตัวนี้ผมแถมไปเลยนะครับ นี่เขาก็มี option นะครับ option ให้เลือกนะครับ แขนกลางก็มีเลือกสองรูนะครับ แต่แขนข้างมีรู้สึกเหมือนมีรูเดียวนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องซีเรียสครับ ตัวนี้เราปรับแขนมันได้แล้ว นะครับ ปกติเรามีเราก็ไปใช้รูเดียวนั่นแหละนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ไม่เคยใช้เลย นะครับ ของใหม่ออกจากศูนย์นะครับ ไถดีนะครับ ไถดี นะ เขามา turn กับผมนะครับ เออ เขาบอกเขารถรถเขาลากไม่ไหวนะครับ ตัวนี้สำหรับ สี่สิบเจ็ดถึงห้าสิบ แรงตัวนี้พอดีนะครับ พอดีลากไหวนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่า เอ็ม ยู ถามว่า เอ็ม ยู ได้ไหม เอ็ม ยู เนี่ยก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น เอ็ม ยู มันจะได้แต่งบูทตัวนี้ครับ บูทสลักตัวเนี้ยได้แต่งนะครับ นะ แต่ว่าถ้าชอบนี่จัดเลยก็ได้นะครับ อ่าสำหรับ เอ็ม ยู นะครับ เอ็ม ยู ก็ สี่เก้าห้าห้าห้าเจ็ด นะครับ ปกติของมันมันเป็นตาช้างมันก็ใช้ไปยี่สิบสี่แล้วนะครับ สองสี่สามไอ้พวกเนี้ย นะ แต่ว่า ห้าศูนย์สี่เจ็ด ก็ พอดีครับพอดีนะ เล่นของใหญ่ๆไปหน่อยนะครับสำหรับใคร สายสายโหดนะครับ สายโหดอ่าสายโหดเล่นตัวนี้พอดีเลยนะครับ ดูสปริงครับ ก็คือผมแต่งให้หมดแล้วนะครับ ชุดชุดคัดท้ายผมแต่งให้เลยนะครับ ผมมาไปลองไถ ก็เลยรู้ว่ามันไถดีนะครับ ตัวนี้ราคา สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ดูเลยครับ ของใหม่ครับ ก็ไม่ได้พูดเยอะอะไรนะครับน็อตจับหกตัวนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องความแข็งแรงนะครับ นี่น็อตจับหกมีรอยยึดอย่างดีเลยนะครับ มีรูสำหรับยึดตัวนี้นะครับ นี่เลย นะครับ สติกเกอร์อยู่ครบนะครับ ของนาซา นะครับ แต่ว่าถามว่าลดลงได้ไหมราคาก็ลดได้นะ ถ้ามารับเองผมลดให้อยู่นะครับนะ ก็ไม่ได้ใจดำขนาดนั้น นะครับ นะก็ลดลดให้ได้นะครับ มีค่าน้ำมันอะไรถ้ามาเอาเองนะนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ไกลก็ส่งได้นะครับ นะถ้าไม่ไกลจริงๆนะครับพิกัดอยู่อำเภอเพ็ญอุดรธานีนะครับนี่อันนี้ช่องทางการติดต่อนะครับ อ่าประมาณนี้ นะครับ แต่ว่าเบอร์ผมจะขึ้นให้อยู่นะครับ ศูนย์ หก สี่ สี่ แปด เก้า สี่ เก้า ศูนย์ สาม นะครับ เบอร์ผมเองนะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ ตัวนี้ของใหม่ครับ นะ ไม่ต้องถามว่ามันจะ ไอ้นี่มันจะเก่ามันลูกปืนหลวมอะไรไม่มีนะครับ ตัวนี้ผมลงน้ำมันไว้นะครับ ลงน้ำมันไว้เมื่อวานนี้ พอดีวันนี้ก็ฝนตกมาใส่นะครับเดี๋ยวจะได้เช็ดนะครับ ฝนหยุดตกก็จะได้เช็ดแล้วก็ลงน้ำมันไว้ใหม่ กันสนิมไว้เลยนะครับ เพราะว่ามาวางตากฝนอย่างนี้ นะครับ ตัวนี้ใบยี่สิบสี่นิ้วนะครับ ใบเต็มนะครับ ไม่เคยใช้ใบยี่สิบสี่นะครับ ผมพูดหรือยัง ถ้ายังไม่พูดก็ใบยี่สิบสี่นิ้วนะครับ ตัวนี้นาซานะครับ มั่นใจใช้นาซาคุ้มค่าทุกฤดูกาล ทุกฤดูกาลนะครับ อ่าตัวนี้เขาบอกว่าใช้แล้วรวยนะครับ จะรวยจริงหรือเปล่าเอาไปลองใช้ดูนะครับผม ตัวนี้สวยๆเลยนะครับ มองไกลๆผิวเผินเนี่ยนึกว่าของ เอ็ม เก้าห้า นะครับ <laughs> ตัวใหญ่นะครับ แต่ว่าใส่กับ ห้าสิบนี่ก็กำลังเหมาะนะครับ ห้าศูนย์สี่เจ็ด นะครับ ตัวนี้มันรอยรอยโซ่ครับ ผมเอาโซ่ดึงขึ้นมันก็เลยมีรอยรอยถลอกตรงนี้นะครับ ผมเอาโซ่โซ่ดึงขึ้นนะครับ ตอนที่เอาลงรถนะครับ อ่า นี่แต่ว่าคุณภาพไม่ต้องถามถึงนะครับ ตัวนี้ ผม confirm นะครับ confirm ออกจากศูนย์นี่มันก็ ประมาณสี่หมื่นนะครับนะ มาซื้อกับผมก็ถูกกว่าของมือหนึ่งก็ประมาณ พันสองพันนะครับ ถ้าผมลดให้นะนะครับ อ่า ก็ พวกนั้นมันก็ แต่ว่าผานมันก็ไม่ได้รับประกันอะไรมากมายหรอกนะครับ นะนี่ของผมใหม่ๆเลยนะครับ ตัวของใหม่เลยแหละนะครับ แต่ว่าไม่ได้อยู่ในศูนย์เฉยๆนะครับ ราคาก็หลุดหลุดลงจากศูนย์ก็นะครับต่ำกว่าศูนย์อยู่นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อนะครับ ศูนย์ หก สี่ สี่ แปด เก้า สี่ เก้า ศูนย์ สาม โดมแทรกเตอร์นะครับ ตัวนี้ผานนาซาบอกผมด้วยนะถ้าโทรมานะครับ บอกว่าผานตัวนาซาใบยี่สิบสี่นิ้ว นะครับสี่ใบนะครับเอ้าโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบก็ สนใจติดต่อเลยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เผื่อมีสินค้าเข้ามาใหม่ ท่านใดอาจจะไม่ชอบใบยี่สิบสี่อาจชอบใบรุ่นไหนรุ่นไหนก็ สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลได้นะครับ เผื่อผมมีของเข้ามานะครับ ก็จะได้ส่งให้ดูอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ